แค่ไม่กี่วันกำไรแตกแสนไปแล้วอะ
อ่าเดือนนี้นะคะ แตกแสนที่ยี่สิบวันตื่นเต้นมากๆค่ะ คือไม่ไม่คิดว่าจะได้แบบนี้ แล้วก็มันเร็วมากๆ มันมหัศจรรย์มากมันเป็นเหมือนเราเจอเครื่องมือแล้วเราหยิบจับเครื่องมือเรียนรู้ แล้วก็เราทำมันปุ๊บมันได้จริงๆอ่ะตื่นเต้นมากค่ะกับกับระบบที่นี่ค่ะ แล้วก็ไม่เคยทำมาก่อน ครั้งแรก
นี่นี่เจอกับโค้ชละอองทิพย์ผ่านช่อง TikTok นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ไม่รู้จักโค้ชละอองทิพย์มาก่อนชื่อโค้ช เอ โอ วาย นะคะ อายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นคนจังหวัดตราด แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานประจำเหมือนกันค่ะ สิบ ปี ชีวิตมีแต่หนี้เหมือนกัน แล้วก็พอออกจากงานประจำก็ทำสวนกรีดยางขายของตลาดนัดนะคะทำขายตรง แล้วก็มีการเทรด ฟอเร็กซ์ ด้วย ขายประกันชีวิตมีค่ะ แล้วก็ที่มาเป็นหนี้เยอะๆเนี่ยก็คือจากแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่ก็หมายความว่าเราเอาเงินไปลงทุน แล้วก็ได้รับปันผลแล้วเขาปิดแพลตฟอร์มไม่สามารถถอนเงินได้ แล้วเราก็กู้ไปด้วยอย่างเงี้ยกู้ไปลงเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเกิดวิกฤตในชีวิต ก็ที่เป็นหนี้ห้าแสนก็คือจากการลงทุนแชร์ลูกโซ่นี่แหละค่ะ แล้วพอมันเกิดวิกฤตในชีวิตเนี่ยมันค่ารถเนี่ยสี่งวดไม่ได้จ่ายก็จะถูกยึด โดนหมายศาลของแชร์ลูกโซ่ แล้วก็สารพัดคือโดนทวงหนี้ด่าประจานลงเฟซสารพัดที่จะเจอแค่ค่าโทรศัพท์ยังไม่มีปัญญาจ่ายเลยตอนนั้นคือวิกฤตสุด แต่เราก็มีเขาเรียกว่ามีสติว่าแล้วเราจะทำยังไงกับชีวิตที่ต้องอยู่บ้าน เพราะมันไปไหนไม่ได้พี่ใช่ไหมตังเติมน้ำมันก็ไม่มีอะ ตังจะกินข้าวแบงค์ยี่สิบติดตัวสักแบงค์ยังไม่มีเลยตอนนั้นคือสุดๆ แต่เรามีมือถือ แต่คนก็เลยมองว่าอ่าแล้วเราจะทำยังไงดีทำยังไงดีมันถึงจะสร้างรายได้ได้ขณะที่เราอยู่บ้านอ่ะไม่สามารถออกจากบ้านได้คนก็มองว่ามันต้องเป็นออนไลน์ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันต้องเป็นออนไลน์อะไรอ่ะนะคะไม่รู้ว่าต้องเป็นออนไลน์อะไร แล้วตอนนั้นพอโดนหมายศาลด้วยนะคะคนก็เลยอ่าโดนหมายศาลด้วยก็เลยไม่รู้จะทำอะไรตอนนั้นก็รู้สึกแบบเครียดเหมือนกันก็เลยไปจุดธูปเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้โค้ชเอลวายเจอโค้ชลองทิพย์ จากการจุดธูป ไปจุดธูปเนี่ยคือไปอธิษฐานจิตนะคะอ่าขอให้เขายกฟ้องเรื่องของอ่าแชร์ลูกโซ่นะโดนโดนหมายศาลนะคะแล้วก็ขอให้เราเจอแสงสว่างหรือธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันถูกต้องตามกฎหมายตอนนั้นเราก็อธิษฐานจิตว่าขอให้เราเจอนะคะถ้าเราเจอเนี่ยเรารอดเราปลดหนี้ได้เราจะช่วยเหลือคนแล้วคืนนั้นอ่ะเราก็เข้าไปดู TikTok ซึ่งในตอนนั้น TikTok โค้ชมีเพื่อนประมาณหกร้อยคนนะคะทำ TikTok ไม่เป็นไลฟ์สดไม่เป็นทำคลิปไม่เป็น แล้วก็ไปเจอโค้ชลองทิพย์
อืม
ซึ่งกำลังอธิบายเรื่องของนายหน้าอยู่ ซึ่งมันเป็นจุดที่ว่าเราอยากรู้เรื่องนี้พอดีเลยนะคะแล้วก็เลยฟังจนจบแล้วโค้ชลองทิพย์ก็พูดภาษาอีสานเนี่ยเราฟังไม่ค่อยออกหรอกแต่ฟังจนจบเลยเราเห็นโอกาส
อืม ฟังไม่ออกภาษาอีสาน
ฟังออกเป็นบางคำนะคะเราฟังจนจบแล้วสุดท้ายโค้ชบอกว่าให้จิ้มเข้าไปเข้าเรียนเตรียมสมุดปากกาไปจดโค้ชตั้งใจเรียนเพราะว่าคิดว่านี่คือโอกาสก็เลยตั้งใจเรียนแล้วคิดว่าเราไปตั้งใจอย่างอื่นมาเยอะแยะเสียเงินเยอะแยะมากมายอันเนี้ยเรียนฟรีสองชั่วโมงโค้ชเลยตั้งใจเรียนพอเราตั้งใจเรียนปุ๊บเราจดปุ๊บเราเกิดเข้าใจเก็ตแล้วเรามองเห็นว่าเฮ้ยนี่คือโอกาสนะ มันจะเป็นโอกาสหนึ่งที่สามารถทำให้เราปลดหนี้ได้นะทำให้เราสามารถมีรายได้หลักแสนเหมือนรุ่นพี่เขาได้นะแล้วโค้ชละอองทิพย์เป็นเด็กเก็บขยะสองปีได้สามสิบล้านทำให้เรามองว่าเขาทำได้เราก็ทำได้เราชีวิตยังไม่เหมือนเขาเลยยังไม่ถึงขนาดเก็บขยะเลยคนมองว่าเครื่องมือเดียวกันอะแล้วเราก็เคยผ่านประสบการณ์อย่างอื่นมายากกว่านี้อีกนะคะแต่อันเนี้ยคือเราก็ต้องฝึกเรื่องของการไลฟ์สดอะไรต่างๆเราคิดว่าเราฝึกได้อ่าละอองทิพย์เนี่ยมาทำกลุ่มคนใหม่ที่สอนพี่แบบเนี้ยแล้วอยากมีรายได้หลักแสนต่อเดือนตัดสินใจแล้วทำมันลงมือทำอย่างจริงจังทำตามระบบที่โค้ชบอกโค้ชก็ได้หลักแสนต่อเดือนจริงๆจากที่นี่แล้วมันก็มาแสนตลอดเลยมันไม่ใช่แค่แสนเดียวนะคะเดือนที่แล้วได้แสนแปดเลย แล้วก็ตอนเนี้ยเดือนเนี้ยใช่ค่ะเดือนเนี้ยยี่สิบวันอะทะลุไปแสนนึงแล้วตอนนี้ก็แสนหนึ่งหมื่นห้าแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าห้าร้อยไปแล้วอะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นคือแบบมันมันเยอะมากๆอะนึกถึงตัวเองทำงานประจำสมัยอดีตอะหมื่นกว่าบาทสิบปียังหมื่นกว่าบาทนะคะพี่พี่
เกือบสองแสน
ตอนเนี้ยมันมันเราเจองานเนี้ยคือเหมือนเครื่องมือเลยอะเราเราเจอขุมทรัพย์อะแต่ถ้าวันนี้เราเจอเครื่องมือแล้วเราเจอขุมทรัพย์เราไม่กระโดดเข้าไปศึกษาเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือเนี้ยเราไม่สามารถทำเงินได้เพราะฉะนั้นเลยต้องเรียนไงคะทำไมมันต้องเรียนรู้เพราะว่าความรู้มันทำเงินให้กับเราได้